มาครับวันนี้ผมมารีวิวเครื่องปลูกมันคูโบต้าสำหรับคูโบต้ารุ่น L เลย ซี พี หนึ่งร้อย F เจ้าของเก่าบอกว่าซื้อมา เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ว่าเช็คราคาหน้าเว็บคร่าวๆนะ หกหมื่น กว่าบาท หกหมื่น ปลายๆเลยไม่ถึง เจ็ดหมื่น วันนี้ขายเบาๆ สี่หมื่นสองพัน ใช้งานไปเขาบอกว่าใช้งานไปประมาณห้าสิบไร่เอง ลองดูสภาพคร่าวๆนะเดี๋ยวผมบอก นี่ดูใบ ดูใบนี่ดูตูดมันเนี่ย ยังไม่สึกนะใบตาช้างใบคมนอกยังอยู่ สภาพสวย mark น็อตอะไรเงี้ย mark ยังอยู่เนี่ย เห็นไหม mark อยู่ ดูช่องใส่ต้นมันสำปะหลัง ไม่มีผุนะไม่มีผุ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเลยวันนี้ผมมาขายราคาเบาๆดูแผ่นป้ายเห็นไหมฮะ เหมาะกับรุ่นนี้เลย รุ่น L อ้าว น่าดูภายในถังปุ๋ยเป็นถังปุ๋ยสแตนเลสนะครับ เครื่องปลูกมันใครหาไปใช้งานอยู่เอาไปรับจ้างปีนึงก็น่าจะคุ้มแล้วนะผมว่า สี่หมื่นสองพัน ไม่มียอยมานะยอยก็ไปหาซื้อกันประมาณตัวละพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทประมาณนี้ ยอยสำหรับใส่ปุ๋ยบางคนก็ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยรองพื้นก็ไม่ต้องใช้ นี่ประมาณนี้เลย ใบฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมสวยๆสภาพสวยๆ นี่ตัวนี้ตูดไม่สึกเลยนะเนี่ยดูดิ พวกเนี่ยแผ่นป้ายเนี่ย ซี พี หนึ่งร้อย F มาร์กเดิมโรงงานอยู่เครื่องปลูกมันพร้อมถังปุ๋ย ตัวนี้โซ่โซ่ด้านใส่ปุ๋ยเนี่ย โซ่ด้านใส่ปุ๋ยเนี่ยมันไม่มีมาถ้าเป็นโซ่น่าจะเป็นโซ่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับต้องเทียบเบอร์สี่หนึ่งสองหรือไงสี่หนึ่งห้าหรือไงเนี่ยแหละ เขาไม่ได้ไม่ได้ใส่โซ่มาน่าจะเขาไม่น่าจะได้ใช้ถังปุ๋ยหรือยังไงผมไม่แน่ใจ แต่สภาพสวยจริงเนี่ยดู สภาพสวยนะครับใช้น้อยนี่พื้นที่คนนั่งใช่ไหมถ้าใช้เยอะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยถลอกหมดละนี่ดูดิ สีเดิมๆเลยนะเนี่ยดูช่องใส่ต้นมันซ่อนเสียบต้นมัน ของบอกใช้งานประมาณห้าสิบไร่ สวยนะผมว่าสวยละไปปรับปรุงอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้เลยเส้นหายุงหายอยใส่หาโซ่ใส่ก็ไม่กี่ร้อยถ้าโซ่นะ เนี่ยดูพื้นที่เหยียบขึ้น ใครที่เอาไปใช้งานนะผมว่า มีคนงานแค่คนเดียว คนงานคนเดียวพอคนขับอีกคนหนึ่งสองคน นี่อันนี้ก็พร้อมใช้หมดนะอันนี้น่าจะเป็นคัดท้ายมั้ง น่าจะเป็นคัดท้ายแหละของเขา ของตาช้างเลยนะครับตัวนี้ ซี พี หนึ่งร้อย F เครื่องปลูกมันสำปะหลังตาช้าง อันนี้ได้มาจากทาง ชัยนาทซื้อมาน่าซื้อมาจากทางอุทัยเนี่ย คูโบต้าอุทัยธานี เนี่ยครับใครหาไปใช้งานอยู่ราคาไม่แพงนะผมว่า สี่หมื่นสองพัน บาทอะ ฤดูกาลเดียวก็น่าจะได้คืนนะถ้าสำหรับคนที่รับจ้าง หรือใครเอาไปทำของตัวเองก็ คนงานสองผัวเมียเนี่ยใช้งานได้เลย นี่ประมาณนี้ครับต้นมันก็ น่าจะเป็นพื้นที่ใส่ต้นมันสองฝั่งซ้ายขวาตรงนี้ใส่ปุ๋ย มีช่องให้ดูปุ๋ยเรียบเรียบร้อยประมาณนี้ของคูโบต้านะครับของตาช้างแล้วก็รู้ๆอยู่ประมาณนี้ อ่ะมาเดินออกมาดูข้างนอกพาเดินรอบๆหน่อย ยอยเจ้าของเขาบอกว่า เขาขายไปแล้ว เขาก็น่าจะไม่ได้ให้มาแหละ ซื้อยอยตัวเล็กธรรมดาใส่ เพราะว่ามันเอาแค่เอาไว้ใช้หน้าที่แค่ ปั่นในตัวนี้เฉยๆปั่นต้นดึงต้นมันลง อ่ะประมาณนี้ครับ สี่หมื่นสองพัน บาท ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีพิมพ์ค้นหาใน Google เลยครับนุรถไถมือสองนะครับเจอเลยหน้าร้านเรา นะครับใครที่สนใจมาดูของก่อนได้นะครับที่ร้าน อ่าหรือถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เดินดูรอบๆได้เลย ไม่มีผุอ่ะ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะ มีแต่รอยพวกสีถลอกอะไรพวกเนี้ยต่อตากแดดตากฝน ถังปุ๋ยอะไรยังไงก็ไม่มีผุอ่ะ เพราะเป็นถังสแตนเลสมาอยู่แล้ว โอเคประมาณนี้ ส่วนเรื่องอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะ สำหรับตัวเนี้ย พอเป็นตาช้างก็ อะไรเสียหายอะไรยังไงก็เบิกศูนย์ได้ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร โอเคครับ